สวัสดีค่ะเด็กๆ หลังจากที่เรานะคะหายจากการเขียนตามคำบอกนะคะไปนานมากเลย วันนี้เราจะมาเขียนตามคำบอกกันค่ะ แต่ครูฝ้ายใจดีนะคะ จากครั้งแรกนะคะที่เราเขียนกันครั้งละ10คำ เราจะเหลือแค่ครั้งละ5คำเท่านั้นค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเขียนกันเลย ก่อนอื่นนะคะ หยิบสมุดเขียนตามคำบอกมานะคะ ห้อง1ใช้สมุด MT นะคะ เมื่อได้แล้วให้นักเรียนเขียนวันที่ค่ะ เอ๊ะ วันนี้วันอะไร ที่เท่าไหร่ เดือนกรกฎาคม พศ 2564 จากนั้นเว้นบรรทัด แล้วเขียนว่าเขียนตามคำบอก 2 2 อันนี้คืออะไรคะ เป็นเลขที่บอกว่าครั้งที่เท่าไหร่ค่ะ จากนั้นเว้นบรรทัดเขียนเลขข้อค่ะ 1 2 3 4 5 พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย คำที่1 ดูแล ดูแล คำที่2 กาแฟ กาแฟ คำที่3 มีแห มีแห ไม่ทันหนูกดหยุดได้นะคะ คำที่4 เกเร เกเร คำสุดท้ายค่ะ คำที่5 เฮฮา เฮฮา ไม่ยากนะคะ ทวน5คำนะคะ คำที่1 ดูแล คำที่2 กาแฟ คำที่3 มีแห คำที่4 เกเร คำที่5 เฮฮา 5 คำเท่านั้นค่ะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย